สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายธวัชชมศรีชื่อเล่นชื่อน้องโชกุน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกนกวรรณ ชินธรรม ชื่อเล่นชื่อน้องไฟฟ้าค่ะ
พวกเรานักเรียน
ชั้นประถมศึกษาปีที่2
โรงเรียนบ้านเขาสมอแคลงริ้วศิริวัฒน์อุปถัมภ์
วันนี้พวกเราจะมาทำการทดลองเรื่องสายรุ้งของฉัน โชกุนรู้ไหมว่าสายรุ้งเกิดขึ้นได้อย่างไร
ไม่รู้สิแล้วไฟฟ้ารู้ไหมว่าจะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำได้อย่างไร
ไม่รู้เหมือนกัน งั้นเราไปทำการทดลองกันดีกว่า ไปกันเลย ก่อนที่เราจะไปทำการทดลอง เราไปหาข้อมูลกันก่อนนะคะ เมื่อเราทราบข้อมูลแล้ว เราไปเริ่มทดลองกันเลย อุปกรณ์ของเรามีดังต่อไปนี้ 1. กระบอกฉีดน้ำ 2. น้ำ วิธีที่ 1 หันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์
วิธีที่ 2 หันหลังให้ดวงอาทิตย์
สายรุ้งมีสีอะไรบ้างลูกที่หนูมองเห็น
สีม่วง คราม น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด แดง
อ่ะลองฉีดดูใหม่ซิใช่ไหม
ใช่
อ่า
สรุปผลการทดลอง ข้อที่ 1 จากข้อสงสัยที่ว่า รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นหลังจากฝนตก โดยเกิดขึ้นจากแสงแดดส่องผ่านละอองน้ำในอากาศทำให้แสงสีต่างๆ เกิดการหักเหขึ้น และเกิดรุ้งกินน้ำ ผู้สังเกตต้องยืนตรงกลางระหว่างละอองน้ำกับดวงอาทิตย์จึงจะสังเกตเห็นรุ้งกินน้ำ ถ้าฝนตกตอนเช้าเราจะสังเกตเห็นรุ้งกินน้ำทางทิศตะวันตก ถ้าฝนตกตอนเย็นเราจะสังเกตเห็นรุ้งกินน้ำทางทิศตะวันออก
ข้อ 2 จากข้อสงสัยที่ว่าเราจะทำให้เกิดรุ้งกินน้ำได้อย่างไร การทดลองการเกิดรุ้งกินน้ำจะต้องหันหลังให้ดวงอาทิตย์ แล้วฉีดกระบอกน้ำจึงจะเห็นรุ้งกินน้ำหลังจากฝนตก โดยมีลักษณะเป็นแนวเส้นโค้งหลากสีสันบนท้องฟ้า โดยจะมีสีจากล่างขึ้นบนเรียงตามลำดับคือ ม่วงครามน้ำเงิน เขียวเหลืองแสดแดง ซึ่งเป็นสีทั้งเจ็ดของแสงจากดวงอาทิตย์ที่ดวงตามนุษย์สามารถมองเห็นได้ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน
สำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ